ผู้อำนวยการเขตอนุรักษ์ป่าสลักพระประชุมคัดเลือกหมู่บ้านเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าออกนอกพื้นที่ นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาช้างป่าภาคตะวันตกสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวสองแควตะวันตกออนไลน์ว่าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 11 มกราคม 2567 ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งเป็นประธานประชุมเครือข่ายช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านที่จะดำเนินงานเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมพร้อมทั้งร่วมการจัดทำแบบเสนอแผนงานโครงการเพื่อจัดขอเงินเครือข่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ด้วยในการประชุมนี้นางสาวพรประภาเสนาบุตรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านโป่งปัดตำบลช่องสะเดาผู้เข้าร่วมคัดเลือกเข้าโครงการขอรับเงินอุดหนุนประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาช้างป่าร่วมประชุมเพื่อเสนอแผนงานโครงการขอรับเงินอุดหนุนประจำปีงบประมาณพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินงานการศึกษาพฤติกรรมของช้างป่าปัญหาการป้องกันและเฝ้าระวังในพื้นที่ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย